สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบนะครับ ในตลับยาหม่องนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นชิ้นนี้นะครับ ก็นะครับ ผมได้มาเมื่อวานนะเพื่อนๆนะแต่ แต่สภาพก็นะครับเขาใช้มานะเพื่อนๆนะเขาใช้มาก็ นะครับแต่ผมว่าดูแท้ดูง่ายนะครับก็เลย ก็เลยขอแบ่งพี่เขามานะครับ ก็ตอนหนุ่มๆพี่เขาใช้ไปมันก็ มันก็แบบมันก็เหลือน้อยอะนะเพื่อนๆนะคือแทบไม่เหลือเลยอะแต่แต่แต่ที่ยังที่ยังเหลือความขลังอยู่ก็เป็นเนี่ยนะวันนี้นะ เนี่ยนะเป็นตะกรุดนะครับนะเห็นไหมครับ ตะกรุดสาลิกานะวันนี้นี่นะครับ นี่นะ นี่นะเป็นสีผึ้งเขียวของท่านแล้วก็เห็นไหมครับเขาใช้นะครับ เขาใช้แล้วเขาก็เหมือนแบบ เก็บไว้นะครับมันก็เลยมีธรรมชาติความเก่าต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยสีผึ้งเขียวเขาก็ยังอยู่ในหลอดตะกรุดนะครับเนาะ นะครับเนี่ย ที่ที่ที่เอามาเพราะนี่แหละครับตะกรุดสาลิกานะครับผมนะ ของหลวงพ่อทาบนะครับตะกรุดสาลิกาก็คือเมตตามหานิยมนั่นแหละนะครับตะกรุดโทนก็คงกระพันชาตรีนะครับที่เรารู้ๆกันนะครับผมนะ นะครับ นี่นะของแท้ๆถ้าผมเจอผมก็ไม่เกี่ยงสภาพนะครับนะผม ผมเก็บได้ผมก็เก็บนะครับนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องสภาพนะครับเนาะ นะครับเพราะของดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระตะกรุดต่างๆที่ผมเอามาจะเป็นขาดเขิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะของดีนะครับ เพราะของดีเจ้าของเก่าเขาต้องใช้ผมพูดถูกไหมครับ ต้องใช้พุทธคุณอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งตะกรุดต่างๆที่มีร่องรอยการใช้พระเครื่องต่างๆพระกุแผงตัดอะไรต่างๆที่ผม คือเป็นพี่ที่ กดติดตามชมพระกับผมมานะครับผมจะไม่ ไม่ค่อยเน้นเรื่องสวยงามนะครับผมจะมีส่วนมากของผมก็คือจะ ทุกๆอย่างจะมีธรรมชาติการใช้มานะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับของดีนะครับก็ต้อง ก็ต้องมีการใช้นะครับมีการใช้พุทธคุณเหมือนเขาได้จาก ที่เขาเชื่อใจมานะครับอาจจะเป็นปู่ย่าตายายหรือเกจิอาจารย์ที่ที่สมมติเขาเกิดทันนะครับเนาะเขาได้มามันก็ต้องมีการใช้ถูกไหมครับ นะครับ แต่ได้มาเก็บไว้เลยเก็บไว้ดีไว้ดีสวยขายเก็บไว้ดีไว้ดีได้มาเก็บไปเพื่อขายแล้ว ถูกไหมครับ นะเห็นไหมครับตะกรุดยุคเก่าตะกรุดยุคหลวงพ่อกันยุคปู่สุขยุคปู่เอี่ยมเห็นไหมครับ สมบูรณ์ไม่ค่อยมีเพราะมันไม่มีเลี่ยมไงนี่นะมันก็ร้อยเชือกใช้กันอย่างนั้นแหละนะครับขาดบ้างลักหลุดบ้างโยบ้างหักบ้างถูกไหมครับ นะครับเพราะเขาไปด้านด้นไปนะเขาด้านด้นไปหานะครับเนาะเขาด้านด้นไปหาเขาได้มา จะมาเก็บ สวยจังอ๋อเก็บไว้ขายได้มาจากหลวงปู่เอี่ยมเก็บไว้ขายได้มาจากหลวงปู่สุขเก็บไว้ขายเลยนะครับ จริงเหรอ ถูกไหมครับเพราะสมัยก่อนนะครับเราไปวัดนะครับมันไม่ได้มีให้เช่ามันไม่ได้มีเปิดตู้ เวลาไปถึงก็ซื้อเลยเช่ามาซื้อมาเช่ามาเหมือนสมัยนี้ไม่ใช่นะครับผมนะ ขนาดกรมหลวงชุมพรนะครับท่านไปขอ ของดีจากหลวงปู่สุขนะครับทำตะกรุดนะนะครับตะกรุด ไปขอไปขึ้นครูไว้ต้องรออีกสองอาทิตย์รอเป็นเดือนนะค่อยกลับไปเอา ขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะไม่มี แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆเหรอ คิดดูนะครับคิดดูนะครับมันก็เป็นง่ายๆแค่นั้นเอง นะครับเนาะเหมือน เหมือนหลวงพ่อเดิมนะนะครับที่ไปขอมีดหลวงพ่อเดิมใช่ไหมครับขนาดคนดังไปขอ ก็ยังรอตั้งนานรอฤกษ์ยามมันไม่ใช่วิธีการทำอย่างเดียวนะครับมันรอฤกษ์ยามที่ท่านจะเสกท่านจะอัดพลังนะนี่นะไม่ใช่นึกอยากเสกวันนี้ก็เสกนะครับมันเป็นสมัยก่อนนะครับเนาะ คือเขาจะถือกำลังฤกษ์นะครับเนาะเห็นไหมครับจะมีวันแบบกำลังวันอ่ะที่วันอังคารแปดอะไรเงี้ยที่เป็นเลขอ่ะนี่นะบางทีเขาก็จะสร้างแค่จำนวนเท่านั้นแหละนะครับเพราะเขาถือฤกษ์ยามเลยพี่ เขาถือฤกษ์ยามสำคัญนะครับของโบราณมันถึงได้ขลังนะมันมีนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็ เราสู่กันฟังแล้วกันนะครับในแง่มุมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ผมพูด ผมไม่ได้แอนตี้อะไรกับใครนะครับพระเก่าพระใหม่เล่นได้หมดนะครับแต่ มันสมควรตั้งอยู่ในราคาที่มันเหมาะสมนะครับเนาะพระใหม่เกจิยังอยู่นะครับมันบางทีมันก็ปั่นจนเวอร์วังนะครับเนาะแต่เช่าซื้อขายกันด้วยราคาที่เหมาะสมนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเนาะ นะครับแล้วตอนนี้พอมันไม่เหมาะสมแล้วมันเป็นยังไงอ่ะไอคนที่ไม่รู้ไง คนที่ไม่รู้มันก็ นะครับมันก็จะเป็นแบบเกิดอคติในวงการพระเครื่องเท่านั้นเองนะครับความหมายผมนะครับเนาะเอาทำไมพระเก่าถึงมีราคานะครับเนาะ พระเก่าเกจิเขามรณภาพไปแล้วนะครับแล้วก็ เหมือนเกิดความอยากได้นะครับมันเกิดประสบการณ์พระของพระเครื่องมันเกิดประสบการณ์ของต่างๆนะครับนี่นะแล้วก็เหมือนความอยากได้นะครับ แล้วเกจิเขาเสียไปแล้วมันไม่มีของแล้วไงครับนะสมมติว่าพี่อยากได้อารมณ์พุทธาพนะครับ ต้องไปหาเซียนพระนะครับให้หาให้หน่อย หาให้ผมหน่อย สมมุตินั้นนะสมมุตินะผมพูดราคาคร่าวๆนะหาให้ผมหน่อยสักห้าพัน พี่หาไม่ได้อ่ะผมให้หมื่นอ่ะผมให้หมื่นห้าผมให้สองหมื่นมันเป็นความอยากได้ครับที่ สมมุติไปเจอพี่เอาไม่ได้อ่ะ <coughs> ก็บอกเขานะ ผมเอามาไม่ได้เขาตั้งไว้เท่านี้นะใช่ไหมครับ เออนะครับเพราะพี่อยากได้เจ้าของเก่าเขาก็ห่วงนะครับแต่มันก็ต้องคุยกันเรื่องราคานะครับว่าตกลงกันได้ยังไงนะครับมันมี มันก็ประมาณนี้เองนะครับนะผมก็พูดแจมๆไปผมอยากจะเตือนสตินะครับเนาะ สติมาปัญญาเกิดมันมี อยากจะเตือนสติเท่านั้นเองจะเล่นจะอะไรพระใหม่พระเก่า ไม่มีปัญหานะครับสะดวกยังไงเล่นยังไงเอาเลยนะครับผมนะตามสบายนะครับ ผมก็แค่แนะนำนะครับผมพูดตลอดนะครับเงินของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยากได้อยากซื้ออะไรก็ตามสบายนะครับบางที เราเสียเงินไปนะครับอะไรเราก็ไม่ได้ เราเสีย เราเสียกำลังด้วยใช่ไหมครับเรายังมีความสุขเลยเรายังแฮปปี้ที่จะจ่ายนะครับแบบสายลงอ่างอะไรทั่วๆไปนะครับความสุขนะครับมันก็เสียเงินซื้อทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็ บางทีนะครับเสียเงินแล้วไม่ได้ของแถมเสีย แรงเสียอะไรด้วยก็ยังยอมเสียกันนะครับมันก็ธรรมดานะพี่นะเนาะก็ อยากจะเล่นอะไรก็ตามสบายผมแค่ ให้แนะนำกันแล้วกันนะครับเนาะให้ความรู้ให้ข้อมูลกันนะครับผมนะก็ มาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม ก็นะครับเนาะสีผึ้งของหลวงพ่อทาบนะครับถ้าเป็นในตลับยาหม่องเนี่ยนะครับเนาะเขาจะแนะนำเอ้ไม่ใช่เขาจะ เขาจะนิยมนะนี่นะเขาจะนิยมใส่ตะกรุดนะครับตะกรุดสาลิกานะ นะครับความไอ้นี่ของตะกรุดสาลิกาก็นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วตะกรุดสาลิกาเขาก็เมตตานั่นแหละนะมันก็ง่ายๆสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะ มันก็ตะกรุดสาลิกามันก็เมตตามหานิยมอยู่แล้วนะนะครับก็ สีผึ้งหลวงพ่อทาบ ผมไม่อยากจะพูดเพราะใครๆก็คงรู้ ประสบการณ์ของท่านอยู่แล้วนะครับผมยกให้เป็น สีผึ้งสายเมตตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วกันนะครับในสายในสายตาผมนะนะครับไม่ได้ดราม่านะวันนี้นะ ผมยกให้ท่านเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับของท่านก็นะครับจะมี ตะกรุดนะนะครับตะกรุด ท่านจะมี เห็นไหมครับตะกรุดก็เล่นทั่วๆไปนะพี่นะเว็บยงเว็บยูเว็บจีอะไรก็เล่นทั่วๆไปนะครับ คือท่านนิยมใส่ตะกรุดนะครับเนาะนี่นะครับ ตะกรุดสาลิกานะครับเมตตามหานิยมนะครับก็ นะครับ ถ้าเป็นตะกรุดโทนดอกยาวๆก็จะเป็นพวกคงกระพันชาตรีนะครับมันก็นะครับมันก็จะเป็นธรรมดาของ ของพวกตะกรุดอยู่แล้วนะนะครับนี่นะครับเนาะ อึ๊บมาก็มาลงกล้องนะพอดีนะผม นี่นะครับ ก็นะครับเนาะก็เก่าดีนะครับเนาะเก่ากระทั่งแบบตลับยาเลยนะนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะคุณวิแล้วก็เนี่ยนะครับตะกรุดสาลิกานะครับก็มีสีผึ้งอยู่ เห็นไหมครับเก่าไหมครับ เก่าถึงยุคสบายๆและดูธรรมชาติการใช้นะครับนั่น นี่นะครับ ตรงนี้ผมดูไม่ชัดนะพี่นะตรงนี้นะครับ ผมดูเป็นนะครับจากไอ้นี่นะไม่อยากจะแคะนะนี่นะผมดูเป็น พวกหวายอะนะครับหวายเสกไอ้หวายนิมิตอะนะครับหวายหุ้นนิมิตอะ ไอ้หวายที่ หวายอะไรหวายที่ ห่อลูกนิมิตอะนะครับเนาะนี่นะครับผมดูไปทางนั้นนะนะครับ จากภาพนะครับแต่ก็เก่านะครับเนาะแต่ก็เห็นไหมครับ เพื่อนให้ดูสีผึ้งหยกนะครับเห็นไหมครับเกาะตะกรุดนะครับเนาะ นี่นะครับ ถ้านะครับสายนี้นะครับจะเอาตะกรุดไปใช้หรือไม่ก็นะครับนี่อย่างนี้นะครับ ใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็เลี่ยมพลาสติกนะครับ ขังเหมือนกันนะวันนี้นะขังเหมือนกันนะครับได้ เนี่ยได้สีผึ้งเขียวนะครับเห็นไหมครับได้สีผึ้งเขียวแล้วก็ได้ตะกรุดสาริกานะครับแล้วก็มีหวายมีหวายเสกด้วยนะนะครับ น่าจะงานของท่านนั่นแหละวันนี้นะครับ ได้ดูความเก่านะ ก็ก็หลวงพ่อทาบยุค สองพันห้าร้อย นะครับแล้วดูความเก่าแล้วกันนะครับไม่ต้องฮือไม่ต้องอือนะครับ เก่าถึงยุคดูง่ายนะดูไม่ดูนะครับ นะครับ ดูนะครับผม นี่นะวันนี้พี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับเช่นเคยที่ ตามรับชมกันมาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าคิดว่า พอมีประโยชน์อะไรกับเพื่อนพี่บ้างนะครับก็ก็ฝากนะครับแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ